สวัสดีครับนักเรียนในหัวข้อวันนี้นะฮะที่เราจะมาคุยกันก็คือความสำคัญของพุทธศาสนากับการเมือง ซึ่งในเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวกับเรามากนะฮะจะมีการนำพุทธศาสนานะฮะมาให้พวกเราเรียนรู้และก็เข้าใจนะฮะรู้ถึงที่มาที่ไปและก็การ ได้นำหลักธรรมทางพุทธศาสนามาใช้กับการเมืองที่ทำให้ สังคมไทยและสังคมโลกนั้นมีความสุขมากขึ้นนะครับจากประโยชน์ที่ครูให้หนูให้หนูดูในหน้าจอจะบอกว่าเมื่อสังคมเปิดกว้างขึ้นนะได้นำพาคนไทยก้าวสู่ยุคโลกาภิวัตน์นะครับส่งผลให้สังคมไทยต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์หลายด้านพุทธศาสนาจึงเป็นกระบวนทัศน์ใหม่ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับว่ากระบวนทัศน์นะฮะที่พูดถึงนั้นคืออะไรและก็เราสามารถนำหลักธรรมนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับมาแก้ปัญหาแบบองค์รวมก็คือแก้ปัญหาในระดับประเทศชาติได้นะครับ ดังนั้นในสังคมที่มีความวุ่นวายไม่ว่าจะเป็นสังคมไทยหรือสังคมโลกก็ตามนะครับถ้ามีการนำพุทธศาสนามาปรับใช้แล้วเราจะทำให้เราเข้าใจ โลกใบนี้มากขึ้นแล้วทำให้เกิดความสงบสุขมากขึ้นดังนั้นจึงต้องเข้าใจคำว่ากระบวนทัศน์นะฮะคำนี้นะคำว่ากระบวนทัศน์ของพุทธศาสนาที่สามารถมาใช้ในการเมืองได้เรื่องที่หนึ่งที่เราจะคุยกันนะฮะก็คือคำว่าอธิปไตยนะครับอธิปไตยเนี่ยทางพุทธศาสนามีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งก็คืออัตตาธิปไตย คำว่าอัตตาธิปไตยคือการถือตนเป็นใหญ่ครับกระทำการโดยยึดความเห็นตนเป็นที่ตั้งนะครับโดยที่เอาตัวเองมาเป็นความคิดหลักเลยนะฮะลักษณะนี้ก็เข้าข้างนะฮะในรูปแบบของเผด็จการ อย่างที่สองครับโลกาธิปไตยโลกาธิปไตยคือการถือโลกเป็นใหญ่คือการกระทำโดยการยึดความเห็นของโลกหรือกระแสของโลกมานั่นหมายความถึงถ้ามีปัญหาอะไรก็รู้จักรักษาตนนะครับแล้วก็เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นลักษณะโลกาธิปไตยนี้คล้ายๆกับประชาธิปไตยนั่นเองนะครับและอย่างที่สามที่เขากำลังเน้นที่สุดเลยตอนนี้นะครับ เน้นอย่างที่สามคือธรรมาธิปไตยนะฮะเน้นธรรมะเป็นใหญ่ นะครับถือว่า ผู้ที่มีหลักธรรมนะฮะอยู่ในตนนี้จะเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือละอกุศลกรรม อกุศลกรรมคือกรรมที่ไม่ดีนั่นเองนะครับเพื่อบำเพ็ญกุศลกรรมดังนั้นธรรมาธิปไตยจึงเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ต้องการธรรมาธิปไตยคือต้องการยังไงครับหนึ่ง นะครับหนึ่ง หนึ่งต้องการอะไรฮะ ต้องการคำว่ามุขบุรุษที่ดี มุข บุรุษ นะครับที่ดี มุขบุรุษที่ดีหมายถึงอะไรฮะผู้ที่มีหรือผู้นำนะฮะที่มีธรรมะในตน อย่างที่สองที่ที่เราต้องการก็คือต้องการอะไรฮะสัมมาชน สัมมาชน สัมมาชนแปลง่ายๆคือประชาชนที่มีธรรมะนั่นเองดังนั้นในกระบวนทัศน์อย่างที่หนึ่งก็คือให้เราเข้าใจคำว่าอธิปไตยสามแบบก็คืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและก็ธรรมาธิปไตยซึ่งเราต้องการที่สุดคือคำว่าธรรมาธิปไตยก็คือผู้ที่มีหลักธรรมเป็นใหญ่ทั้งมุขบุรุษที่ดีและสัมมาชนนั่นเองนะครับ ดังนั้นกระบวนทัศน์อย่างที่สองนะครับก็คือพุทธศาสนาเน้นเสรีภาพทางจิตและก็ส่งเสริมสิทธิของมนุษยชนอันนี้ง่ายมากเลยหมายความว่า พุทธศาสนาเนี่ยเน้นให้เราใช้สิทธิเสรีภาพของเรานะฮะโดยใช้ปัญญาเป็นเป็นเป็นตัวคัดกรองนะฮะว่าเราควรจะเลือกผู้ใดนะมาเป็นผู้นำนะฮะที่ทำให้บริหารราชการแผ่นดินหรือบ้านเมืองเราอย่างสงบสุขแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตนะครับอย่างที่สามคือพุทธศาสนาสอนให้รู้จักความว่าพอดีพอดีที่พูดถึงก็คือปฏิบัติตนและแก้ปัญหาด้วยปัญญาใช้ปัญญาในการแก้ปัญหานักเรียนจำได้ไหมผมเคยพูดไปแล้วว่าปัญญาในการแก้ปัญหาก็คือใช้หลักธรรมะที่ที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ก็คืออริยสัจสี่ที่ประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหาเหตุและผลที่ใช้ในการแก้ปัญหาและอย่างที่สี่ครับพุทธศาสนาสอนให้รู้จักความสุจริตในการปฏิบัติหน้าที่นะสมควรแก่ตนที่รู้จัก การ เวลารู้จักหน้าที่ของตนที่ทำให้บ้านเมืองนี้อย่างอยู่อย่างสงบสุขนะฮะโดยการนำศาสนาไปใช้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของพุทธศาสนากับการเมืองนะครับเราจะเข้าใจปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่ทำให้สังคมไทยสังคมโลกนะฮะเกิดความขัดแย้งกันเขาบอกว่าจริงๆแล้วความขัดแย้งนะมันมีไม่กี่สาเหตุหลักๆหรอกสาเหตุ หลักๆนั้นอย่างที่หนึ่งก็คืออะไรฮะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะฮะขาดอุดมคติทางการเมืองที่แน่นอนก็คือไม่มีความรู้ทางด้านการเมืองหรือเข้าใจทางด้านการเมืองที่ผิดพลาดนะครับดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาการเมืองได้โดยการเอาคติทางพุทธศาสนามาใช้นะครับนักปกครองจึงนำหลักธรรมหนึ่งหลักธรรมมาใช้เพื่อที่ทำให้ปกครองอย่างสงบสุขแล้วก็ ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองได้โดยที่ไม่เกิดความขัดแย้งกันนะครับหลักธรรมนั้นเรียกว่าราชสังฆวัตถุห้าประการ นะครับ ดังนั้นราชสังฆวัตถุห้าประการนะฮะถ้าแปลง่ายๆก็คือเป็นหลักธรรมของพระราชาหรือหลักการการสงเคราะห์ประชาชนของนักปกครองนั่นเองมีทั้งหมดห้าประการซึ่งประกอบไปด้วยนะฮะสัสสเมธะอย่างที่หนึ่งเลยนะครับอย่างที่สองครับก็คือปุริสเมธะ นะครับอย่างที่สามคือสัมมาปาสะ อย่างที่สี่คือวาชเปยะนะครับอย่างที่ห้าคือนิรักขละ นะครับห้าประการนี้นะครับที่เราจะคุยกันเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังทีละหัวข้อแต่ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็ เข้าใจไปพร้อมๆกับครูเลย สัสเมธะนะครับก็คือความฉลาดนะฮะในการบำรุงเกษตรกรรมพูดง่ายๆสรุปง่ายๆคือ นักปกครองเนี่ยต้องรู้จักการดูแลเกษตรกรรมบำรุงเกษตรกรรมเพื่อให้ผลผลิตออกมาดีนะถ้าผลผลิตออกมาดีประเทศชาตินะครับหรือเศรษฐกิจของประเทศก็จะดีไปด้วยอย่างที่สองคือปุริสเมธะก็คือความฉลาดในการบำรุงคนอันนี้เทคนิคการจำของครูคือ หลักธรรมนี้เป็นการส่งเสริมคนให้เหมาะสมกับความรู้ของตนใช้คนให้เหมาะกับงานนั่นเอง สัมมาปาสะนะครับก็คือการสงเคราะห์ประชาชนนะฮะหรือสงเคราะห์พลเมือง นักเรียนครูอยากให้หนูจำคำนี้ครับคำว่าพลเมืองพลพลเมืองมาจากคำว่าพละ นะครับ ซึ่งแปลว่ากำลังนะครับกำลังของเมืองหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าเรามีการสงเคราะห์ประชาชนหรือพลเมืองด้วยการดูแลความสุขความทุกข์นะฮะแล้วก็ส่งเสริมอาชีพนักเรียนเห็นคำนี้ไหมเมื่อส่งเสริมอาชีพทุกคนมีอาชีพการอยู่ดีกินดีก็จะมีเกิดขึ้นนะครับอย่างที่สี่ก็คือ ว่าจะเปยยะก็คือพูดจาไพเราะนะฮะอ่อนหวานคำว่าพูดจาไพเราะหมายถึงอะไรฮะจริงๆแล้วนักปกครองก็คือการดูแล ถามไถ่สุขทุกข์ของประชาชนด้วยอัธยาศัยไมตรีพูดจาอ่อนหวานแล้วก็ทำให้เราเข้าใจนะฮะประชาชนมากขึ้นนั่นเอง และอย่างสุดท้ายก็คือนิรักขระนะนิรักขระก็คืออะไรฮะเป็นการให้ประชาชนนะนอนตาหลับคำว่านอนตาหลับคืออะไรฮะดูแลสุขทุกข์ความปลอดภัยของประชาชนนะความสุขของประชาชนคือความปรารถนาสูงสุดของนักปกครองนั่นเอง เมื่อเราเข้าใจคำว่าราชสังคหวัตถุห้าประการนะฮะซึ่งเป็นหลักการสงเคราะห์ประชาชนของนักปกครองนะฮะนักปกครองที่ดีนะต้องเป็นอะไรฮะเป็นแบบอย่างที่ดีต้องเป็นเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะฮะจะทำให้ซื่อสัตย์ซื่อตรงได้นะฮะนักปกครองต้องไม่มีสิ่งนี้ครับคือคำว่าอคติครับคำว่าอคติก็คือความลำเอียงนั่นเองนะฮะความลำเอียงทางพุทธนะฮะมีทั้งหมดสี่ประการด้วยกันนะฮะอย่างที่หนึ่งก็คือฉันทาคติก็คือลำเอียงเพราะชอบในความชอบทำให้เกิดความลำเอียงถ้าใครไม่ชอบปุ๊บเนี่ยฮะทำให้ให้ความเท่าเทียมไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับอย่างที่สองคือโทสาคตินะครับก็คือลำเอียงเพราะความชัง นะฮะเหมือนที่ครูบอกว่าเมื่อไม่ชอบนะมีความชังเกิดขึ้นความไม่ชอบเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดความลำเอียงด้วยเช่นกัน อย่างที่สามคือโมหคติก็คือความลำเอียงเพราะความหลงนะฮะหลงรักเขาหลงลำเอียงในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะความเป็นธรรมความยุติธรรมจึงไม่เกิดขึ้นและอย่างที่สี่ก็คือพยาคติก็คือความลำเอียงเพราะความกลัวนะฮะอาจจะเกิดจากอิทธิพลอะไรก็แล้วแต่นะครับ พยาคตินี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะฮะในเรื่องของ ความลำเอียงที่เกิดขึ้นนะครับที่ทำให้อาจจะเป็นนักปกครองหรือนักบริหารที่ไม่ดีได้นะครับดังนั้นเราจึงต้องเว้นจาก คติทั้งหลายทั้งสี่ประการนี้นะครับ ดังนั้นการที่จะเป็นนักปกครองที่ดีนะฮะนักปกครองที่ดีจะต้องไม่มีอคติสี่นั่นเองนะครับที่ทำให้เกิดความลำเอียงเกิดขึ้นนะฮะนักปกครองที่ดีต้องมีความประพฤติเป็นแบบอย่างหรือเป็นต้นแบบของประชาชนหมายความว่าถ้านักปกครองมีคุณธรรมนะฮะประชาชนของประเทศนั้นก็จะมีคุณธรรมแต่ถ้าตราบใดนักปกครองของประเทศนั้นนะฮะหรือที่นั้นไม่มีคุณธรรมหรือขาดคุณธรรมประชาชนก็จะ ไขว้เขวนะขาดไปในเรื่องของคุณธรรมด้วยเช่นกันดังตัวอย่างของชาดกหนึ่งเรื่องนะฮะชาดกนี้เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะฮะที่บันทึกไว้จริงๆแล้วชาดกไม่ใช่นิทานแต่เป็นเรื่องราวที่ยกตัวอย่างของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในพระสุตตันตปิฎกนะครับที่ครูจะยกตัวอย่างมาให้นักเรียนเห็นก็คือชาดกหนึ่งเรื่องชื่อว่าโพธิราชชาดกนะครับในโพธิราชชาดกนะพูดว่าเอ่อเมื่อฝูงโคกำลังจะข้ามแม่น้ำนะฮะถ้าจ่าฝูงของโคนั้นหรือวัวนะฮะกระโดดลงน้ำ หมู่ของโคทั้งหลายจะกระโดดตามไปด้วยนะฮะเหมือนกันเหมือนกับมนุษย์เหมือนกันถ้าผู้นำนะฮะ ปกครองโดยไม่เป็นธรรมคนที่อยู่ในการปกครองของผู้นำนั้นก็จะไม่มีความเป็นธรรมด้วยนะครับดังนั้นถ้าผู้ปกครองนะฮะมีคุณธรรมประชาชนในที่อยู่ในการปกครองนั้นก็จะมีคุณธรรมด้วยดังกับชาดกเรื่องที่ครูยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะก็คือโพธิราชชาดกนั่นเอง และหัวข้อสุดท้ายนะครับที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือพุทธศาสนากับสันติภาพซึ่งเป็นสิ่งที่ทั่วโลกนะฮะต้องการประเทศไทยต้องการไม่ว่าจะที่ใดๆก็ต้องการก็คือคำว่าสันติภาพคือความสงบสุขนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงความสันติภาพนะฮะครูก็อยากให้นักเรียนนึกถึงอย่างแรกนะครับเรื่องของความปรองดอง นะครับมีความปรองดองปรองดองกันมีความเข้าใจกันก็ไม่ทะเลาะกัน เข้าใจคำว่าสิทธิของตนเองและของบุคคลอื่นนะครับแล้วก็เข้าใจคำว่าความสงบสุขของประเทศและก็ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขดังนั้นในคำว่าปรองดองหรือสันติภาพนี้นะฮะจึงประกอบด้วยสี่คำนี้นั่นเอง ดังนั้นนะครับพุทธศาสนากับสันติภาพนะแก่นแท้ของศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะครับก็คือทำให้ทุกคนนั้นเกิดปัญญาครับ เมื่อทุกคนมีปัญญานะครับเราเข้าใจถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของคนแล้วทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขและสันติสุขนั่นเอง อย่างที่สองครับพุทธศาสนาให้เสรีภาพเสรีภาพที่พูดถึงก็คือการคิด พิจารณาวิเคราะห์เข้าใจแก่นแท้ของทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นศาสนาแห่งสันติภาพอย่างแท้จริงด้วยกันนะครับและอย่างที่สามคือหลักการของศาสนาพุทธก็คือหลักการคือเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนั่นเองก็หมายความว่าการจองเวรจองกรรมนั้นทำให้เกิดกรรมต่อกันเมื่อเกิดกรรมนะกรรมอยู่สองประเภทก็คือกรรมดีและก็กรรมไม่ดีดังนั้น ทางศาสนาพุทธจึงส่งเสริมให้ทุกคนทำดีก็คือทำให้เกิดมีแต่กรรมดีทุกคนจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนั่นเองครับ ดังนั้นพุทธศาสนากับสันติภาพนะฮะมีบุคคลตัวอย่างหนึ่งท่านนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นท่านเป็นพระนั่นแหละนะครับก็คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หรือท่านป.ประยุตโตท่านกล่าวว่าการจองเวรและก็มีสันติภาพในโลกนี้มีอยู่สามระดับด้วยกัน ระดับที่หนึ่งนะฮะระดับล่างเลยก็คือการก่อเวรกันจนฝ่ายหนึ่งแพ้และไม่สามารถก่อเวรได้อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับนะแต่มันมีอยู่จริงบนโลกใบนี้อย่างที่สองคือคนที่ถูกกระทำเรียนรู้ที่จะยอมรับครับหรือเลิก เลิกลาต่อกัน นั่นพูดง่ายๆคือหายต่อการนะฮะจองเวรต่อกรรมต่อกัน อย่างนี้จึงเป็นระดับที่สูงขึ้นนะครับและอย่างที่สามคือในระยะยาวสันติภาพจะเกิดขึ้นโดยการที่ไม่มีการก่อเวรก่อกรรมต่อกันเลยเพราะว่าทุกคนเข้าใจนะครับความเป็นไปของโลกและรู้จักยอมและก็เลิกลาต่อกันนั่นเอง นี่คือหน้าตาของท่านสมเด็จพุทธโฆษาจารย์นะครับท่านป.ประยุตโตท่านบอกว่าชีวิตที่สงบสุขและมีสันติภาพคือชีวิตที่ยึดมั่นในคำสอนของพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสตร์และปรัชญานะฮะอันล้ำค่านะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาตินะฮะมนุษย์ที่ที่สากลโดยไม่แบ่งแยกว่าเป็นเชื้อชาติไหน ไปเห็นไหมไม่เป็นเชื้อชาติไหนเผ่าพันธุ์ใดศาสนาอะไรนะครับมีความใจกว้างใจเป็นกลางใจเป็นสุขนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขนะครับโลกเราก็จะมีสันติภาพนั่นเอง ดังนั้นพุทธศาสนานะฮะได้กล่าวอะไรกับพวกเราไว้บ้างนะฮะโดยเฉพาะคำว่าอธิปไตยจำได้ไหมที่เราคุยกันเรื่องแรก สรุปก็คือกล่าวคำว่าอธิปไตยมีสามอย่างก็คืออัตตาธิปไตยการถือว่าตนเป็นใหญ่อย่างที่สองคือโลกาธิปไตยจำได้ไหมครับก็คือถือว่าโลกเป็นใหญ่อันนี้เป็นลักษณะของประชาธิปไตยอย่างแรกเป็นแบบเผด็จการเนาะและอย่างที่สามที่สำคัญที่สุดก็คือธรรมาธิปไตยผู้นำหรือผู้ปกครองมีธรรมเป็นใหญ่เมื่อมีหลักธรรมนะครับก็ทำให้การกระทำสิ่งใดนั้นมีธรรมไปด้วยนั่นเอง ดังนั้นถ้ามีคำถามต่อมาว่านักปกครองหรือนักบริหารเนี่ยนะฮะการเว้นซึ่งความลำเอียงหรืออคติสี่เนี่ยยังเหมาะสมกับบุคคลใดบ้างนักเรียนสามารถตอบกูได้ไหมอคติสี่นี้คือเหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัยทุกระดับชั้นนะสูงต่ำดำขาวเราไม่ได้สนใจเลยนะฮะทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น สัญชาติใดนะครับภูมิภาคใดของโลกใบนี้หรือประเทศไทยก็ตามก็สามารถนำหลักการนี้ไปใช้ได้นะฮะโดยที่ทุกคนปราศจากอคตินะครับ ถ้ามีคำถามถามว่านักการเมืองที่มีอำนาจนะฮะบริหารบ้านเมืองจนเกิดความผิดพลาดก่อให้เกิดปัญหามากมายเลยถ้าวิเคราะห์ตามหลักพุทธศาสนาแล้วแสดงว่านักการเมืองนั้นขาดหลักธรรมข้อใดคำตอบคือ ราชสังคาวัตถุห้าประการจำได้ไหมมีทั้งหมดอยู่ห้าประการนั่นเองครับ หลักการพุทธศาสนาที่ช่วยเสริมสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลกคืออะไรบ้างหลักการคำตอบคือเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะฮะแต่จริงแล้วหลักการก็คือเวรไม่ระงับด้วยการจองเวรนั่นเองนะครับ สรุปก็คือวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันมานะครับ พุทธศาสนากับการเมือง พุทธศาสนาเป็นกระบวนทัศน์ใหม่ที่ทำให้เราเรียนรู้หลักการที่ทำให้ใช้ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งนะครับที่ทำให้เกิดขึ้น ความขัดแย้งมันเกิดจากความไม่เข้าใจกันนะฮะหรือความเข้าใจผิดบางประการ ดังนั้นเราสามารถนำหลักธรรมนะฮะที่ไปใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งได้ โดยเฉพาะเรื่องการบริหารบ้านเมือง อันที่หนึ่งก็คือราชสังฆวัตถุห้าประการนะครับที่เราคุยกันไป อย่างที่สองก็คือสันติภาพสูงสุดนะฮะเป็นเป้าหมายของศาสนานะฮะหลักการของเราคือทำให้ทุกคนเข้าใจโดยการระงับความโกรธระงับเวรซึ่งที่ครูพูดไปคือเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนั่นเอง ในสี่หัวข้อหลักๆที่เราได้เรียนกันในครั้งที่ผ่านมารวมทั้งครั้งนี้ด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนากับประชาธิปไตย พุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ พุทธศาสนากับการเมือง และก็พุทธศาสนากับคำว่าสันติภาพนะครับครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวน แล้วก็ในครั้งต่อไปขอให้นักเรียนอ่านหนังสือนำครูมาเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของพุทธประวัตินะครับ เราจะมาคุยกันและทำความเข้าใจด้วยกันนะครับ ในครั้งนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ